Hello，同学们好，老师你好 อะไรนะครับ เฉิน老师你好 โอเคครับ非常好非常棒นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ใน วิชานะครับ幼儿汉语二นะครับภาษาจีนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะครับตอนนี้เราอยู่ในคลิปที่สามแล้วนะครับของวิชาภาษาจีน ในวันนี้นะครับเฉินเหล่าซือก็ ยังอยู่ในเนื้อหาของฉุยกัวนะครับฉุยกัวคืออะไรเอ่ยคลิปที่แล้วที่เราเรียนไปฉุยกัวคืออะไรครับ มีเซียงเจียวผิงกัวซีกัว ผูเถา แอนแน่คิดออกแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องครับฉุยกัวคือผลไม้นะครับแต่ว่า นอกจากวันนี้จะมาทวนเรื่องผลไม้แล้วเฉินเหล่าซือยังจะมีผลไม้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับและก็แอบบอกนิดนึงว่ามีเพลงมาสอนเด็กๆด้วยนะครับเป็นเพลงเกี่ยวกับผลไม้นะครับแต่ว่า เด็กๆจะร้องเป็นหรือไม่เป็นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กๆจำคำศัพท์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดจำได้เยอะ เราก็สามารถร้องเพลงออกมาได้ทั้งเพลงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผลไม้ชนิดแรกนะครับคืออะไรครับ พูดพร้อมกันนะครับผิงกัว ผิงกัว ครับผมผิงกัวคือแอปเปิ้ลนะครับ ต่อมา 香蕉香蕉ใช่แล้วครับ香蕉คือกล้วยนะครับ ต่อมาครับ橘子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 คือ ส้มนะครับ สีแดงเลยนะครับ 西瓜ซีอะไรนะครับ西瓜ถูกต้องครับ西瓜นะครับคือแตงโม ต่อมาเลยสีม่วงอันนี้คืออะไรครับ องุ่นนะครับองุ่นภาษาจีนคือ ผูเถา ผูเถา ใช่แล้วครับ ผูเถา เอสีเหลืองๆอันนี้คืออะไรครับสาลี่ นะครับ หลีจื้อ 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 ครับผมหลีจื้อคือ สาลี่นะครับ โอ้โห สีแดงเลยเปรี้ยวๆนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ คืออะไรครับ เฉาเหมย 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 ครับผม ต่อมาครับ ปัวหลัว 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 ถูกต้องครับ ปัวหลัวนะครับ คือสับปะรดนะครับ ภาพต่อมาครับ หมางกัว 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 หมางกัวคือ มะม่วงนะครับ มะม่วงมีสีเดียวหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ มีมะม่วงสีเขียวไหมครับ มีนะครับ ต่อมาเลย หลิวเหลียน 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 ถูกต้องครับ หลิวเหลียนก็คือ ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาพร้อมกันอีกรอบนึงครับ ไล่จากรูปแรกเลยนะครับ อ่ะ ผิงกัว ผิงกัว ต่อมาครับ 香蕉香蕉橘子橘子西瓜西瓜葡萄葡萄梨子梨子草莓草莓菠萝菠萝芒果芒果榴莲榴莲คำศัพท์ตรงนี้นะครับ ในคลิปที่สองเราได้เรียนไปแล้วนะครับ อันนี้แค่ทบทวนนะครับ เราเรียนเท่านี้หรือเปล่านะในคลิปที่สอง ไม่ใช่นะครับ เราเรียนเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ายังขาดผลไม้ชนิดไหนนะครับ ต่อมาเลยนะครับ อิงถาว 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 อิงถาวคือ เชอร์รี่นะครับเชอร์รี่ และภาพต่อมาครับ หัวหลงกัว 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 ถูกต้องครับ หัวหลงกัวคือแก้วมังกรนะครับ ต่อมาครับฮามี่กัว ฮามี่กัว ฮามี่กัว ครับผมฮามี่กัวนะครับ คือแก้วมังกร อ่ะ เอาใหม่นะครับ เอาต่อมาครับ ต่อมาเลยนะครับฮามี่กวา ฮามี่กวา ฮามี่กวา อ่ะฮามี่กวาคือ แคนตาลูปนะครับแคนตาลูปต่อมาครับ ชานจู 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 ชานจูคือ มังคุดนะครับอ่ะชานจู ต่อมาครับ อ่าเราดูก่อนสิผลไม้ตรงนี้คืออะไรที่เราซื้อ รูปสุดท้ายตรงนี้ครับ เอคืออะไรครับอ่ะเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับเรายังไม่เคยเรียนเลยคืออะไรเอ่ย อ่ะพร้อมกันนะครับ ลี่จื้อ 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 คืออะไรครับ ลิ้นจี่นั่นเองนะครับอ่ะเปลือกสีแดงนะครับแต่ว่าเนื้อข้างในนิ่มๆหวานๆนะครับสีขาวนะครับลี่จื้อพร้อมกันอีกรอบหนึ่งลี่จื้อ ลี่จื้อนะครับอ่ะลี่จื้อคือลิ้นจี่นะครับออกเสียงคล้ายๆภาษาไทยเลยใช่ไหมครับอ่ะลิ้นจี่ ลี่จื้อลิ้นจี่ลี่จื้อโอเค
柚子，柚子，柚子。
คือ อะไรครับ ส้มโอใช่ไหมครับเคยกินไหมครับส้มโอลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
柚子，
ครับแล้วก็เนื้อมันจะเป็นสีสีอะไรเอ่ยอ่ะออกเหลืองๆหน่อยใช่ไหมครับเปรี้ยวหวานนะครับออกเสียงพร้อมกันอีกรอบนึง
柚子，柚子。
คือ ส้มโอนะครับต่อมาครับ เยจืเยจื เยจื นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับในหน้าของผลไม้หน้านี้นะครับอ่ะเอาตั้งแต่คำแรกเลย อิงเถา อิงเถา หัวหลงกัว หัวหลงกัว ฮามี่กัว ฮามี่กัว ชานจู ชานจู ลี่จือ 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 柚子柚子椰子椰子อีกรอบหนึ่งนะครับ 樱桃樱桃火龙果火龙果哈密瓜哈密瓜山竹山竹荔枝荔枝柚子柚子椰子椰子 <coughs> วันนี้นะครับ เราเรียนภาษาจีนเรื่องผลไม้ไปมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะลองทดสอบเด็กๆดูนะครับว่าเด็กๆสามารถจำภาษาจีนนะครับ ผลไม้ได้กี่ชนิดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยที่เฉินเหล่าซือนะครับ จะพูดภาษาจีน แล้วเด็กๆก็พูดตามเฉินเหล่าซือนะครับ พร้อมกับคิดคำแปลด้วยนะครับว่าผลไม้ที่เฉินเหล่าซือพูดไปเนี่ยคือผลไม้ชนิดใดนะครับ มาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับในข้อแรก พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พูดตามเฉินเหล่าซือด้วยนะครับคำแรก ผูเถา เมื่อกี้เฉินเหล่าซือพูดว่าอะไรนะครับ ผูเถา เอผูเถาคืออะไรอะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วครับ ผูเถาคือ องุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคำที่สองเลยนะครับ คำที่สองที่เฉินเหล่าซือจะพูดนะครับคือ หัวหลงกัว หัวหลงกัว หัวหลงกัวคืออะไรเอ่ยเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วครับ หัวหลงกัวคือแก้วมังกรนะครับ มาคำที่สามกันเลยนะครับ เยจือ เยจือ สีขาวขาว ต้นมาต้นใหญ่ๆเลยคืออะไรครับ เยจือ ถูกต้องครับ มะพร้าวนะครับ คำที่สี่นะครับ หลิวเหลียน หลิวเหลียน ระวังนะครับ จับหลิวเหลียน เดี๋ยวมันจะทำไมครับ ทิ่มมือใช่ไหมครับ มีหนาม ใช่แล้วครับ คือทุเรียนนะครับ อ่ะ หลิวเหลียนคือทุเรียนนะครับ คำต่อมาครับ จีจือ จีจือ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวเลย คืออะไรเอ่ย จีจือ ส้มนะครับ เปรี้ยวจี๊ดเลยใช่ไหมครับ อ่ะ จีจือ ต่อมาเลยนะครับ ฮามี่กัว ฮามี่กัว คืออะไรครับ ใช่แล้วครับ ฮามี่กัวคือ แคนตาลูปนะครับ อ่ะ คำที่เจ็ดกันเลยนะครับ โย่จือ คืออะไรครับ 柚子柚子 คืออะไรครับ 柚子 ใช่แล้วครับ 柚子 คือ ส้ม ส้มเหรอครับ ส้มโอ นะครับ อ่ะ พร้อมกัน 柚子柚子 ใช่แล้วครับ 柚子 คือ ส้มโอ นะครับ ต่อมาครับ คำที่แปดเลยนะครับ หมางกัว หมางกัว อ่ะ คำนี้ง่ายใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ หมางกัวคือ มะม่วงนะครับ คำต่อมาเลย อิงถาว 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 คืออะไรครับ อิงถาว ใช่แล้วครับ อิงถาวคือเชอรี่นะครับ อิงถาวคือเชอรี่ เฮ้ย เราซื้อเผลอกดรูปออกมาแล้วคืออะไรเอ่ย กล้วยคืออะไรครับ 香蕉香蕉 ใช่ไหมครับ ต่อจากเซียงเจียวเราจะพูดคำว่า <coughs> อืม คำว่าอะไรดี ลี่จื้อ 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 คล้ายๆภาษาไทยเลย ลี่ อะไรครับ ลี่จื้อ อ่า ลิ้นจี่นะครับ อ่ะ พร้อมกัน ลี่จื้อ ลี่จื้อ ลี่จื้อคือ ลิ้นจี่นะครับ ต่อมาครับ ปัวหลัว ปัวหลัว ปัวหลัวคืออะไรครับ มีหลายๆตาเลย คืออะไรครับ ใช่แล้วครับ ปัวหลัวคือสับปะรดนะครับ อ่ะ สับปะรด ต่อมาครับ เอ่อ เราเจอคำว่า หลีจื้อ หลีจื้อ คืออะไรครับ หรือว่าเราจะพูดสั้นๆว่า หลี หลี ถ้าสองพยางค์ก็ หลีจื้อ อ่ะ คืออะไรครับ ใช่ครับ สาลี่นะครับ อ่ะ หลีจื้อ หลีจื้อ หลีจื้อคือสาลี่นะครับ ต่อมาครับ เราจะเอาคำว่า โอ้ย เผลอกดออกมาแล้ว คืออะไรครับ ซีกัว พร้อมกันครับ ซีกัว ซีกัว คือแตงโมนะครับ <coughs> ต่อมาเลยนะครับ เราจะเอาคำว่า ฉาวเหมย ฉาวเหมย ฉาวเหมยคืออะไรครับ เปรี้ยวๆ สีแดงๆ ถูกต้องครับ สตรอเบอรี่นะครับ และต่อมาครับ ผิงกัว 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 ถูกต้องครับ 苹果คือแอปเปิลนะครับอ่ะแอปเปิลต่อมาครับ คำสุดท้ายนะครับ เราจะเอาคำว่า 山竹山竹คืออะไรครับ 山竹ขาดผลไม้และชนิดไหนนะครับที่เราเรียนไป สีม่วงม่วง ใครตอบองุ่นไม่ใช่นะครับองุ่นอยู่ตรงนี้แล้ว สีม่วงม่วงอะไรสีม่วงม่วงอีกผลไม้ เรามาดูกันสิ ถูกต้องครับ ชานจูคือ มังคุด นะครับ มาเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสอนเพลงผลไม้กันนะครับ รับรองว่าเด็กๆจะต้องชอบแน่นอนครับไปเราต้องพูดให้ได้ก่อนนะครับ ว่าแต่ละผลผลไม้แต่ละชนิดนะครับ ภาษาจีนเรียกว่ายังไง พร้อมกัน 苹果苹果香蕉香蕉橘子橘子西瓜西瓜葡萄葡萄梨子梨子草莓草莓菠萝菠萝芒果芒果榴莲榴莲樱桃樱桃火龙果火龙果荔枝荔枝山竹山竹柚子柚子เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สิครับ อันนี้คืออะไรครับ อ่ะ 山竹山竹哈密瓜哈密瓜柚子柚子椰子椰子อ่ะ อันนี้นะครับคือผลไม้ที่เราเรียนกันนะครับ แล้วต่อไปเลยนะครับ เข้าสู่ช่วง เพลง ว้าว เพลงนะครับ โดยที่เด็กๆครับ เด็กๆเห็นภาพอะไรครับเนี่ย นอกจากผลไม้เด็กๆเห็นอะไรอีก รู้จักตัวการ์ตูนตรงนี้ไหมครับ เขาคือใครเอ่ย โดราเอมอนนะครับ โดราเอมอน แล้วเด็กๆเคยฟังเพลงโดราเอมอนไหมครับ เดี๋ยวเราซื้อลองเปิดทำนองให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาสอนร้องเพลงโดราเอมอนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน 苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、荔枝、草莓、菠萝、芒果、榴莲、荔枝和柚子。苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、荔枝、草莓、菠萝、芒果、榴莲、荔枝和柚子。อ่ะเด็กๆครับ อยากร้องเพลงโดเรมอนเหมือนเฉินเหล่าซือไหมครับ ถ้าอยากนะครับ เราจะต้องพูดชื่อผลไม้ทั้ง สิบสอง ชนิดตรงนี้นะครับ ให้คล่องแคล่วก่อนเลยนะครับ ถึงจะสามารถร้องเพลงได้ไปเราลองไปพูดให้คล่องแคล่วกันนะครับ พร้อมเฉินเหล่าซือนะ苹果苹果香蕉香蕉橘子橘子西瓜西瓜葡萄葡萄荔枝荔枝草莓草莓菠萝菠萝芒果芒果榴莲榴莲栗子栗子柚子柚子อ่ะเด็กๆครับ เดี๋ยวเราซื้อสอนร้องทีละสามผลไม้ทีละสามชนิดนะครับอ่ะพร้อมกัน苹果香蕉橘子หนึ่งสองสาม苹果香蕉橘子โอเค ต่อมาครับ西瓜葡萄荔枝หนึ่งสองสาม西瓜葡萄荔枝ต่อมาครับ草莓菠萝芒果หนึ่งสองสาม草莓菠萝芒果และสุดท้ายครับ榴莲荔枝和柚子หนึ่งสองสาม榴莲荔枝和柚子นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราร้องหกท่อนอ่ะหกชนิดพร้อมกันนะครับอ่ะไป苹果香蕉橘子西瓜葡萄荔枝草莓菠萝芒果榴莲荔枝和柚子อ่ะเราฟังเพลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วร้องตามเพลงนะครับ โอเคไหมครับ เตรียมพร้อมนะครับ 苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、梨子、草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、梨子、草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。อ่ะ เดี๋ยวมาร้องอีกรอบนึงนะครับ จะได้คุ้นเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงนี้กันบ่อยๆดีไหมครับ ถ้าเด็กๆชอบนะ อ่ะ เราร้องกันอีกรอบนึงนะครับ 苹果、香蕉、橘子、芒果、葡萄、梨子。อ่ะแป๊บนึงนะครับ เราซื้อขอ เราไปไปตามไปทีละท่อนดีไหมครับ เดี๋ยวเราไปทีละท่อนดู พร้อมแล้วนะครับ อ่ะ มา เตรียมตัว 苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、梨子、草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、梨子、草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。อ่ะ เด็กๆครับ หรือเราไม่จำเป็นต้องร้อง สิบสอง ชนิดนะครับ เพราะบางทีอาจจะเยอะเกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะลองแค่ หก ชนิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราฉันเราจะลองร้องแค่ หก ชนิดนี้นะครับ อ่ะ ไป เราพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราซื้อไปตรงนี้เลย เราจะลองแค่ท่อนบนตรงนี้นะครับ อ่ะ พร้อมกัน苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、梨子。苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄和梨子。
苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄、荔枝。苹果、香蕉、橘子、西瓜、葡萄和荔枝。เห็นไหมครับเด็กๆ เราสามารถที่จะร้องแค่ท่อนใดท่อนหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องร้องทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราร้องกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อีกแค่รอบหนึ่งนะครับ เราจะร้องรวมหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู รอบสุดท้ายแล้วนะ ลองพร้อมเฉินเราซื้อนะครับ 苹果、西瓜、橘子，西瓜、葡萄、荔枝，草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。苹果、香蕉、橘子，西瓜、葡萄、荔枝，草莓、菠萝、芒果、榴莲、李子和柚子。非常棒นะครับตบมือ สำหรับคลิปวิดีโอที่สามนะครับ เฉินเหล่าซือก็จะไม่มีการบ้านนะครับ เพราะถือว่าในเรื่องผลไม้เฉินเหล่าซือให้เด็กๆ ในคลิปที่สองให้ทำอะไรนะครับ วาดรูปผลไม้มาสองชนิดนะครับ พร้อมกับทำอะไรครับ พูดชื่อผลไม้ที่ตัวเองวาดด้วยใช่ไหมครับในคลิปที่สอง เพราะฉะนั้นในคลิปที่สามที่ทบทวนเรื่องผลไม้ เฉินเหล่าซือจะไม่มีการบ้านนะครับ แต่ว่าเด็กๆครับ เฉินเหล่าซือจะฝากเด็กๆให้ทำอะไรครับ อ่ะไปฝึกร้องเพลงผลไม้มานะครับ จะไม่ต้องอ่าถ้าเด็กๆต้องการที่จะอ่าถ่ายวิดีโอให้เฉินเหล่าซือดูนะครับ ว่าร้องถูกหรือร้องผิดก็สามารถถ่ายมาให้เฉินเหล่าซือได้นะครับ เพราะว่าตอนเปิดเรียน เดี๋ยวเราเจอกันแน่ๆนอนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเอ่อสำหรับเพลงผลไม้นี้นะครับ เราต้องลองให้เป็นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับว่า เฉินเหล่าซือจะเอาเนื้อหาอะไรมานะครับ ในคลิปวิดีโอที่สามก็ใจเจียนแล้วนะครับ วันนี้ก็เนื้อหามีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย同学们再见พูดใจเจียนหรือยังครับ ครับผมใจเจียนครับ บ๊ายบาย。